ครับผมกลับสวัสดีครับ วันนี้ครับผมเราจะมารีวิวรถ Yamaha Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ก็เป็นรถ <coughs> ขออภัยครับ อันนี้ก็เป็นรถราคาหมื่นต้นๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจอยาก มีรถไปใช้ทำงานขับไปเรียน ขับไปส่งของเอกสาร หรือว่าขับไปตลาดก็ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะครับผม
มึงคิดว่ากูสิขายเด้
อันนี้ผมแนะนำเฉยๆครับ ก็ไปหาดูในเว็บ ขายดี ดอท คอม หรือว่าในออนไลน์นะครับ ใน Google น่าจะมีนะครับผมรุ่นนี้
กูเสากูเสาไหม
ผมเห็นราคาก็หลักหมื่น หมื่นบวกครับผมแต่
หาตั้งเขาสิเอาวะ
แต่คันนี้ผมคิดว่าไม่เกินห้าพันนะครับคันนี้ โอเคครับผม เรามาดู สภาพภายนอกก่อนครับ สภาพภายนอกก็จะมีเอ่อ เบรกครับผมเบรกเป็น เบรกเดิมนะผมเป็นเบรกสีแดงเอ้ยไม่ใช่เบรกสีทองครับผม ที่เห็นสีแดงมันเป็นขี้ตมขี้ดินครับมันไม่ได้ล้างรถ นี่ครับผม แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกมาครับคันนี้ เป็นผ้าเบรก งานเหมือนครับผม ส่วนจานเบรกครับผมจานเบรกเป็นจานเดิมครับ เป็นจานเดิม Yamaha ครับผมอันนี้ ก็ใช้จน จานสึกแล้วนะครับผม ก็จานเป็นร่องครับ โอเคครับแล้วก็มีล้อครับล้อเดิมครับ เป็นล้อเดิมจาก Yamaha ผมขอบสิบสี่นิ้วครับ โช้คก็เป็นโช้คเดิมครับผม ประมาณนี้เลย ก็ลวดลายก็ตามการใช้งานครับผม ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ นะครับผม เรามาดูไฟหน้านะครับไฟหน้าคันนี้เป็นยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับผม เออรถรุ่นนี้นะครับประมาณปี ช่วงยุคท้ายๆปีสองพันครับท้ายๆสองพันถึงสองพันสิบต้นๆนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ ก็มีลายห้าแถวครับผม ห้ามือห้านิ้ว นะครับติดไว้เพื่อเป็นสิริมงคล แก่รถครับผม <laughs> อันนี้คือ นี่ครับผม รอยจากการใช้งานนะครับผมเป็นการล้มนะครับผมล้มบ่อยมาก แต่ก็รถก็ยังใช้งานได้ครับผมก็ถือว่าทนในระดับหนึ่งครับผม ก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของครับผม ช่องเก็บของก็เก็บน้ำขวดขวดได้ขวดหนึ่งครับผม อันนี้ก็ใส่เหรียญ ใส่อะไรได้ครับ ส่วนตรง พักเท้าครับเป็น พักเท้าแบบสามารถวางของ ได้แล้วก็เหยียบได้ครับผม
อยู่มากเลยเศร้าวะ
นี่ครับผมเออตรงนี้รู้สึกว่าจะมีที่ห้อยของครับ
โอ้
สำหรับไปตลาดนะครับผม
วิดีโอ
เออ
นุ่มเกาหลี
ต่อมาเขาเป็นเบาะครับผมเบาะเป็นเบาะ เปลี่ยนใหม่ครับผม ของเดิมมันขาดครับอันนี้เปลี่ยนใหม่สองร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีการตกครับผมการตกนี่เป็นอลูมิเนียมครับ
กินน้ำโคกวะ
ก็ประมาณนี้ครับผมเออ
กินเนี่ย
กินครับกินไปซื้อมาเลยครับ เออต่อไปครับผม
ไปเลย
มาดูที่โช้คครับผมโช้ครู้สึกว่าเปลี่ยนใหม่มาครับผม ห้าร้อยบาทนะครับเจ้าของบอก โช้คเป็น วาย เอส นะครับ สีแดงครับผมอันนี้ก็รู้สึกว่าโช้คก็นิ่ม ในระดับหนึ่งนะครับผม เครื่องก็เครื่องเดิมนะครับผม เครื่องเดิม นะครับผมร้อยยี่สิบห้าซีซีครับคันนี้ แล้วก็มีจุกลมแต่งครับผม สีเขียวนะครับผม ครับผมวงล้อหน้ากับหลังก็เหมือนกันครับผมยางก็เปลี่ยนใหม่ เป็นยางแปดสิบทับเก้าสิบครับผม ลายไฟครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นกรอบทะเบียนครับ เราจะไม่ให้เห็นทะเบียนครับให้ในกรอบก็พอประมาณนี้ เป็นกรอบไทเทเนียมครับ เป็นงานได้สี ส่วนท่อคันนี้ครับเป็นท่อผ่าครับผม นี่ครับรอยผ่า ผ่าให้มันหนังนุ่มขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยว เรามาดูใต้เบาะกันครับ ว่าใต้เบาะของ Mio รุ่นนี้มันกว้างขนาดไหนครับ วิธีเปิดครับผมบีบกุญแจมา ด้านซ้ายครับ เอ้ยโดนเขาปิดอะไรวะโด เปิดเลยนะ
อะไรนะ
เปิดเปิดกุญแจให้หน่อยครับ
อ๋อครับครับ
โอเคครับ ต้องขออภัยครับผม อ่า ใต้เบาะก็ประมาณนี้ครับผม ก็สามารถเก็บของได้ เยอะอยู่เหมือนกันครับ ก็จะมีอันนี้คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือเปล่าครับหรือว่ากรองอากาศ
บ่แม่น
กรองอากาศเหรอ
เครื่องยนต์แหละ
เครื่องยนต์เหรอทำไมมันโอ้ ไงแต่ว่า
ใหญ่เดะ
เครื่องยนต์ใหญ่มากครับผม สตาร์ทมือครับคันนี้ เติมน้ำมันเก้าหนึ่งกับเก้าห้าได้ครับผม นี่ครับผม เคยเติมนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
อืมเติมแต่เก้าห้าครับ
เคยเติมนอก ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ถังก็ประมาณนี้เลยเอาปิดได้ครับ ต่อไปนะครับ มาดูหน้าไมค์ครับ หน้าไมค์ก็ประมาณนี้เลยครับผม ก็ วิ่งได้ร้อยสี่สิบนะครับ คันนี้วิ่งมาสี่พันกว่าโลนะครับ หน่วยสี่ร้อยพันหมื่นสี่หมื่นกว่าโล สี่หมื่นกว่าโลนะครับผม นี่ครับผม
ตัวเฮ็ดอีหยังมา
โอ้มันไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับผม ไม่เป็นไร น้ำมันก็เกียร์แดงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยครับ เอ้ยดูมันฟังเสียงไงครับ เปิด <laughs> ฟังเสียงท่อหน่อยครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ เออ โอเคครับผม
อืม
เอาเอาคุณคุณดูกดสตาร์ทเลยครับ
ครับ
สตาร์ทไงครับกำกำเบรกไหมครับ
กำครับ
ครับผมเชิญ กำเบรกสตาร์ทครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเสียงท่อครับ ไม่ต้องเบิ้ลครับผมดับเครื่องได้เลยครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเสียงท่อผ่านะผม
ฮะ
ก็เสียงท่อผ่าดิกับผ่ามากมันดิ ผ่าแต่ไปข้างหลังครับทอคอท่อเป็นคอเดิมครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่สนใจครับผม
กล้องวิดีโอมึงถ่ายได้โดนปานใด
มันได้เดี๋ยวโดนนี้มัน เมียมันไหลอยู่ เออสำหรับ
ถ้ากูไปซื้อเนี่ย
คลิปนี้นะครับผม ก็ขอต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้ครับ ก็ติดต่อคุณ โดนัทมาได้ครับผม สามารถเอารถมา turn ได้ครับ อาจจะเป็นรุ่นอะไรก็ได้ครับผม อาจจะเป็น อาร์ ซี ร้อย หรือว่าพวก เทน่าห้าเกียร์อะไรก็ว่าไปครับ มา turn ได้ครับผม สำหรับอันเจ้าของจะรับ turn หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ